เห็นแล้วเพื่อนๆสวัสดีค่ะอ๋อยพี่เหมียวบังเมลจังกับพี่ชีสเค้กหมดเลย สวัสดีค่ะน้องๆพี่ชีสเค้กเองนะคะ แล้วก็เมลจังค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันล่ะคะ เราจะมาป้อนอาหารแมวเหมียวกันค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องๆ เพราะว่าเจ้าเหมียวของพี่ธิดานะคะ ตอนนี้กำลังเบื่ออาหารเม็ด เราก็เลยมีแผนที่เราจะป้อนอาหารเปียกให้เขานะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะคะ แค่ว่าอยากจะมาถ่ายเหมียวเหมียวให้ดู ไม่ได้ให้เยอะค่ะ ให้พอกรุบกริบหนึ่งถุงนี่ให้สามตัวคือให้เป็นเหมือนของว่างนะคะ ของหลักก็ยังเป็นอาหารเม็ดอยู่ เอาล่ะเมลจังเราจะมาเริ่มให้อาหารเม็ดกับน้องๆกันแล้วนะจ๊ะเมลจังกับพี่ชีสเค้กพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วค่ะอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ธิดาจะต้องเอาทั้งหมดที่ซ่อนไว้เนี่ยลงมาก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ให้พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง เห็นไหมคะว่าปริมาณน้อยมากนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนแบบของว่างนะ ไม่ใช่เมื่อกี้คือกินอาหารเม็ดไปแล้วนะคะ อันนี้คือมาทำอาหารเปียกให้กันอ่ะพร้อมยังต้นข่า อ่าใบมะกรูดไปแล้ว ต้นข่าอยู่นี่ ต้นข่า ต้นข่าอยู่นี่ลูก ตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้อยู่ไหน ไอ้ พี่ตะไคร้หายไปไหนคะเนี่ย เดี๋ยวไปหาก่อนนะคะ อ๋อ พี่ตะไคร้กำลังขุดดินขุดทรายอยู่นั่นเองค่ะ มาเร็วตะไคร้มาแล้วแล้ว อาหารมาแล้วครับไอ้ค่ะ ไม่ใช่ครับนะอ่ะมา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 ของหนูมาแล้ว นี่ไง ตะไคร้ตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้อยู่นี่ ไปแย่งเขาไอ้ แย่งเขาทำไมเหล่านี้นะคะ ตะไคร้จะเป็นตัวที่ชอบเอาขาแหย่ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาอาหารให้อยู่ริมๆเข้าไว้นะคะ นี่แหละค่ะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าไม่น่าจะถึงหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวพี่เหมียวเขาก็จะหม่ำกันหมดแล้วค่ะ ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีละค่ะ เพราะมันไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าให้น้องเขาพี่ๆเขาได้รับรสอาหารนะคะ อืม กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ นี่คือตะไคร้นะคะ ตัวนี้คือมีไฝนะ ส่วนอันนี้คือพี่คนโตนะคะ พี่สาวคนโตคือต้นข่าค่ะ จะคล้ายๆกันนะคะ เป็นแมวสามสีเหมือนกันเลยคู่นี้ แต่ตะไคร้นั้นสีจะชัดกว่านะคะ แล้วก็มีไฝค่ะ ส่วนตัวนี้นี่จะแตกต่างกับเพื่อนนะคะ เป็นน้องคนเล็กเราคาดกันไว้อย่างนั้นนะคะ ก็จะเป็นสีขาวดำค่ะ ทำไมเราถึงพูดว่าคาด เพราะว่าจริงๆเราไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ย จริงๆแล้วคือพี่คนโตนะคะ เป็นแมวที่ เอ่อแม่เขาเนี่ยเอามาคลอดไว้ที่หลังคาบ้านนะคะ แล้ว แม่เขาก็ถูกจับไปนะ เจ้าเหมียวสามตัวนี้ก็เลยเหมือนเป็นแมวกำพร้าค่ะ ก็ร้องร้องเรียกตอนฝนตกเนาะ แล้วก็แม่พี่ธิดาได้ยินก็เลย ไปให้ช่างเนี่ย เหมือนกับว่าช่วยชีวิตทั้งสามตัวนี้มานะคะ จนอ้วนกลมได้ขนาดนี้นะคะ เอามาดูอาหารกันบ้าง ใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้ใกล้แล้วนะ ใกล้จะหมดแล้วครับ ของต้นข่าเป็นยังไง ก็ใกล้แล้วเช่นกันค่ะ ตะไคร้ล่ะคะอืม เดี๋ยวเมลจังไปเดินสำรวจดีกว่า แล้วพี่ชีสเค้กอยากจะไปด้วยกันไหมคะ พี่ยังอยู่เฉยๆดีกว่าจ้าหัวพี่หนักมากเลยอ่ะ มามามาพี่ธิดาอุ้มนี่ค่ะน้องๆที่คิดถึงพี่ชีสเค้กนะ วันนี้มาเยี่ยมเยียนแล้วนะในชุดชุดเอียมน่ารักมากด้วยนะคะ เอออ่ะให้พี่ชีสเค้กอยู่ตรงนี้ก็ได้โอ้ยไม่เอาอะค่ะตะไคร้อะชอบแกล้งชีสเค้กอะค่ะ ชอบเอาเท้ามาปัดปัดหัวแล้วก็ชีสเค้กก็ล้มด้วยค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวชีสเค้กมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ เออเท้าเบี้ยวด้วยนะ เดี๋ยวใส่รองเท้าให้นะคะอ่ะงั้นเมลจังดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเมลจังเองค่ะเพื่อนๆ เอาล่ะอุ้ยตอนนี้ก็กินกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ ใกล้หมดแล้วล่ะค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่เรามาเอาใจแฟนๆของเจ้าเหมียวนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แค่ว่าให้มาเห็นหน้าค่าตากันเนอะสำหรับสามสาวนะคะ ต้นข่านะคะ ต้นข่าจ๋า ทักทายหน่อยสิ
โอ้ยพี่ต้นข่าเหมือนไม่ว่างเลยค่ะ
<laughs> และคนที่สองก็คือตะไคร้ค่ะ สวัสดีค่ะตะไคร้ยุ่งมากเหมือนกันตะไคร้สวัสดี แล้วก็สุดท้ายค่ะเมลจังคือใครคะ
สุดท้ายนะคะก็คือคนนี้เลยค่ะ พี่ใบมะกรูดทักทายเพื่อนๆหน่อยสิพี่ใบมะกรูดโอ้ยเมลจังนี่พี่หม่ำหม่ำอยู่นะอย่าพึ่งสิจ๊ะจะเป็นช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของพี่เลยนะตอนเนี้ย
โอ้ย แล้วพี่ต้นข่าล่ะคะโอ้ยของพี่ใกล้จะหมดแล้วละจ้ะดูสิจ๊ะแทบไม่เหลือหล่อแล้วโอ้ยนั่นดูสิใบมะกรูดมาแย่งพี่แล้วอะ
ไอ้ก็ของหนูก็จะหมดแล้วนี่ค่ะพี่โอ้ยตายแล้ว
แล้วตะไคร้ล่ะจ๊ะ ตะไคร้เป็นไงบ้างอ่าก็โอเคค่ะก็ใกล้เกลี้ยงแล้วเหมือนกันโอ้ยดูสิมาอีกแล้วอะโอ้ยใครมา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  อ๋อแม่มานะคะสงสัยแม่มาหนีหมดเลยค่ะ เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลากันไปเลยดีกว่านะคะเด็กๆเริ่มไม่มีสมาธิแล้วนะคะหมายถึงเจ้าเหมียวนั่นเองนะคะเหมือนจะได้ยินเสียงแม่นะคะอาเมลจังแล้วก็ให้พี่ชีสเค้กด้วยสิ
โอเคค่ะ งั้นก็วันนี้นะคะพี่ชีสเค้กแล้วก็เมลจังลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ว้ายเมลจังตกเปล่า <laughs>